บาคามบาบาคาชอนโนบิโนบิบาคาแมงสุลาบาคาโนบิบาคาแมงสุลามีมีนวา อีโอเอบาคาโนบิโนบิบาคาแมงสุลบาคาบาบาโมบาบาคาแมงเนโนอาโรบิบาเอดาวติงเนโนเอาเด้อบาคาดอนโนบิบาคาแบงสุลินวาบาคาบาบาคาดอนโนบิโนบิบาคาแบงสุลาบาคาบาบาหอโมบาบาไปชื่อบาโนซิสเมื่อเนี่ยบาคาดอนโนบิโนบิบาคาแบงสุลอ่ารู้สึกยังไงบ้างครับที่วันนี้อุบลชนะครับ
อ่ารู้สึกดีใจรู้สึกพอใจรู้สึกภูมิใจที่แบบเออได้มาเจอคนหล่อๆเหมือนจีว่าวันนี้ได้ถ่ายรูปกับจีว่าด้วยภูมิใจมากเลยค่ะเป็นความใฝ่ฝันว่าจีว่าเป็นผู้ชายในสเปคอะ